ปึ๊บ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี สบายดีพี่น้อง ฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวปีเตอร์สิมารับชม ไปเที่ยวบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ ตากแอร์เนาะ ตอนนี้อากาศร้อนมากพี่น้องเอ๋ย อยู่บ้านบ่ได้เลย ก็เลยพาไปเลาะไปเที่ยว ไปตากแอร์เย็นๆ ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มารับชมได้เด้อพี่น้องเอ๋ย เนาะ บรรยากาศอยู่นี่เย็นสบายพี่น้อง อยากได้แอร์เย็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ มาใส่จักโตเนาะ ทั้งแอร์ทั้งพัดลม โซนนี้ก็ขายตู้เย็นพี่น้อง ขายเสื้อผ้า ชุดนักกีฬาเนาะ เย็นๆ พี่น้อง มาตากแอร์นำกันเด้อจ้า อยากถ่ายให้พี่ให้น้องและ FC มาเบิ่งนำกันเนาะ เย็นบ่ครับ แบบชิลๆ พี่น้อง ทีวีจอใหญ่ท่านผู้ชม ตอนนี้มี 42 นิ้ว 50 พี่น้องเอ้ย โทรทัศน์ ตอนนี้ขายหลายนะพี่น้อง โทรทัศน์ พัดลม LG 600 จอใหญ่จริงๆ พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้มีแต่ชุดผ้าห่ม ตอนนี้มีจักรยานนะท่านผู้ชม จักรยานพี่น้อง สวยมากๆ กระเป๋าเนาะ ขายกระเป๋าครับ นี่ 5 โมงก็ยังแดดพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่ ตอนนี้มากินเนาะพี่น้อง ชิ้นละ 10 บาท มีเห็ดเนาะ กุ้งพี่น้อง อันนี้เลาะริมตลาดเนาะ ตลาดถนนคนเดิน ตลาดพันล้านพี่น้อง นี่ก็ร้านกระเป๋าท่านผู้ชม อยู่ตลาดพันล้านพี่น้องเอ้ย นี่ตลาดกำลังตั้งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ตลาดจะได้ชุดไหน น้ำหอมท่านผู้ชม อันนั้น 100 อันนี้ 50 เหรอ
นี่ 50
อ๋อ โห มีตัวใหญ่เลย ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ไก่ ปลาดุก ไก่กับปลาดุกพี่น้อง สุดยอด ตอนนี้ตลาดพันล้านนะพี่น้อง ขายเสื้อผ้าอยู่เนาะ ตอนนี้เสื้อผ้ามีโตงามพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ตลาดพันล้านเนาะ ตอนนี้กำลังจะตั้งร้านอยู่ ตอนนี้ก็ตลาดเนาะ กำลังขายลูกซอกลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย หลายเนาะ ตอนนี้ก็ร้านแว่นตาเนาะท่านผู้ชม ใครใส่ตาสั้นตายาวก็มาที่นี่ได้นะจ๊ะ นี่ ตอนนี้เนาะ กำลังขายอยู่เนาะ แถวปู้นพี่น้อง สุดยอดเลย ใส่ปลาร้า ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ມາກ້ອຍກຸ້ງເຕັ້ນເນາະ. ນີ້ ເຄື່ອງໃສ່ແລ້ວເນາະ.
กุ้งเต้น
ປຶບ.
แต่ก็ใส่เขย่านะ
นี่พี่น้อง กุ้งเต้นนะ 60 บาท อร่อย เครื่องปรุงพี่น้อง
60 บาท ผักและช้อนหยิบได้เลย
ฮะ ตอนนี้ยำท่านผู้ชม ยำ ยำครับ ตอนนี้ก็มีน้ำเนาะ ตอนนี้ก็ตำเนาะพี่น้องเนาะ ร้านตำ ร้านส้ม แถวนี้ก็ร้านขายมอเตอร์ไซค์เนาะ หลายพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็มาเบิ่งถนนเมืองไทยอีกแล้วพี่น้อง อยู่ที่อ้อมใหญ่เนาะครับเนาะ สะพานลอยตรงข้ามไอ้เนี่ย บิ๊กซีเนาะครับ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ขอจบคลิปเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ฮ้อนแดดหลายเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์นะครับ เป็นกำลังใจบ่าวปีเตอร์นี่เด้อ มารับชมคลิปต่อไปเลยครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ